สวัสดีครับ กับ ช่องพระเครื่องเวียงห้วยแถลงครับวันนี้ก็มาดูไลฟ์ EP ที่158 EP นี้ มีสมเด็จมาแนะนำ ทำคลิปสั้นๆในคลิปนี้นะครับก็จะมีพระมานำเสนอด้วยกัน4องค์นะครับก็จะมีพระเนื้อผงล้วนนะครับนี่ก็ จะเป็นพระแนว พระผงก่อนครับวันนี้ก็ มาดูองค์แรกนะครับองค์นี้ก็เป็นพระ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่ เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับฟอร์มจะออกเป็นพระ เนื้อหา เป็น พระ วัดระฆังครับแต่องค์นี้ลักษณะจากดูตามฟอร์มแล้วก็น่าจะเป็นพระที่ ผ่านการใช้มาหน่อยครับข้างหลังก็จะมีการ เหมือนกับว่าพระ วัดระฆังองค์นี้อาจจะผ่านการลงกูนะครับ ก็จะมีพระ มีคราบ กรุข้างหลังนะครับเนี่ย นะครับก็จะมีเป็น ฟอร์ม เนี่ย ก็จะมี ความหนึบ มีน้ำมันตังอิ้วโชว์มาข้างหลังนะครับ ขอบข้างจะมีการ รอยปลีของ มวลสารนะครับ มีการหลุด ขององค์พระนะครับ ความหนึบของมวลสารนี้ ก็จะออกไปทางแบบ มวลสารจะเด่นไปทาง ผงพุทธคุณครับแล้วก็ มีน้ำมันตังอิวแซมนะครับ ข้างหลังก็จะมีการหลุดของมวลสาร ลักษณะพระ ก็น่าจะ โดน อะไรนะครับ แมลงแทะอยู่ข้างล่างนะครับนิดหนึ่ง มีการแทะของมวลสารนะครับ องค์นี้น่าจะกดตื้นนะครับ เนื้อหามวลสารก็จะออก ไป ทาง แก่ผงนะครับ เนี่ย จากลักษณะองค์พระนี่ก็มองแล้วน่าจะผ่านการลงกูมาแน่นอนครับเพราะว่าเป็นพระที่ จากข้างหลังนี่พลิกลงมานี่เป็นพระที่มีการบิดเบี้ยวของแผ่นหลังครับขององค์พระครับ ก็เป็นพระที่ ผ่านการลงกูมานะครับนี่ครับจะมีคราบ น้ำตาลติดอยู่ข้างหลังครับนี่ครับ นี่เป็นลักษณะพระ อาจจะเป็น ไปลงกุบางขุนพรหมด้วยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ จากองค์ประกอบแล้ว มีมวลสาร ใกล้เคียง กับ บางขุนพรหมนะครับเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับพิมพ์วัดระฆังนะครับ เนื้อหาก็ค่อนข้างจะ ใกล้เคียง ทั้งสองพันนี้นะครับ อย่างนี้ถ้าเป็นภาษาเซียนเขาน่าจะเรียกว่าพระพิมพ์สองคองครับเป็นพระสองคองลงกูบางขุนพรหม ต่อไปก็มาดูองค์ที่สองกันเลยนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระโดยพิมพ์แล้วก็เป็น รู้ว่าเป็นพระแก่ผงนะครับข้างหลังก็จะมี การหลุดของมวลสารเป็นพิมพ์ฐานแซม ซุ้มหวาย ลำย่ำใหญ่ๆนะครับนี่ครับ ก็จะออกไปทาง เนื้อหานี่ก็จะออกไปทาง พิมพ์วัดระฆังครับองค์นี้ เป็นพระที่ ลงรักไว้เก่านะครับเป็นพระ ลงรักแล้วก็มีมวลสารหลุด ออกไปครับผงออกจะขาวๆมวลสารจะไม่เยอะนะครับจะออกไปทางแบบ พระแก่ผง ล้วนๆนะครับผงขาวๆล้วนๆหนึบๆนะครับ พระค่อนข้างจะ ใสสะอาดนะครับเนื้อผงพุทธคุณก็จะเนื้อขาว สะอาด เป็นพระที่ ออก ไปทางไม่มีมวลสารเลยครับ แต่ว่าเนื้อผงนี้นุ่มๆนึกนุ่ม ใสๆนึกนุ่มๆอะไรประมาณนี้ครับ ข้างหลังก็มีการหลุดของ ผงนะครับ เหมือนกับปูไตนะครับนี่ครับมันหลุดออกไปครับ ผ้านี้เนื้อนึกนุ่มนะครับเนื้อ ผง มวลสารก็จะออก เป็น ผงล้วนๆนุ่มๆครับไม่มีมวลสาร เยอะเท่าไหร่ครับครกนี้ก็จะเป็นผ้าพิมพ์ฐานแซมครับ องค์นี้ เนื้อใสนุ่มๆลึกนุ่มๆครับ พระองค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมครับ มีการลงรักไว้แต่เดิม เหลือติดอยู่ตามองค์พระนิดหน่อยครับ เป็นพระเนื้อผง ใสๆนะครับ ต่อไปดูองค์ที่3แล้วก็จะเป็นพระพิมพ์ เส้นได้ใหญ่นะครับอันนี้ก็ พระก็จะ ออกไปทาง พิมพ์เส้นได้ใหญ่นะครับนี่ ข้างหน้านี่ ก็ หัวเขา วางพิมพ์ก็ เชิด เข้าพิมพ์เนื้อข้างหลังก็ มวลสารก็ ธรรมชาติ มีความแน่นของมวลสาร เนื้อค่อนข้างจะ ยังไม่โดนสัมผัสครับ จากมวลสารแล้วก็ ความแน่นของขอบข้าง จากการตัด ข้อขอบ ตัดแม่พิมพ์จะเป็นแบบขอบกระบอกครับ นี่ฮะซ้ายขวานะครับ พระผิวสะอาดดีครับ เนื้อหามวลสารก็จะแก่ผง พุทธคุณ ซุ้มเล็กๆแบบ พิมพ์เส้นได้ใหญ่นะครับนี่จะออกไปทาง พระยุค24กว่านะครับ เป็นพระค่อนข้างจะเนื้อ เบสิกแบบพระสมเด็จนะครับ บอกเป็นพระสายบางขุนพรหมองค์นี้ อาจจะถึง เกจิยุคต้นๆนะครับ หรือไม่ก็ แต่ดูจากลักษณะแม่พิมพ์องค์นี้ไม่เก๊แน่นอนเนี่ย รายละเอียดเรียบร้อยครับ พระเนื้อสะอาด ต่อไปเป็น พระ สมเด็จ เจ็ดชั้นนิยมนะองค์นี้ก็เป็นพระที่ เนื้อจัดมากครับเนื้อออก ข้างหลังก็จะมี ความหนึบของ ความหนึบของการสัมผัส เกน้ำมันเกน้ำมันทางผิวหรือไม่ก็โดนเหงื่อ ก็จะออกช้ำๆหน่อยนะ เป็นพระที่ มีความหนึบ เกมวลสารเกผงน้ำมันเป็นพระที่ค่อนข้างจะ เนื้อ หนึบนุ่มครับเนื้อหนึบนุ่ม จะออกเนื้อใสๆนะครับ เหมือนพระใหม่เลยครับตรงนี้ พิมพ์พระก็ค่อนข้างจะ เป็นพิมพ์ ลึกครับ ดู จาก เบสิกแล้วก็มีการฝนขอบ เก่ามาฝนขอบเดิมตาม สเต็ปตาม คงจะ มีการลักษณะมีรอยฝนเดิม เก่ามานะครับ พระจะออกเนื้อผงแก่น้ำมันครับองค์นี้ ก็ส่องแล้วมันมากครับถึงขั้นก็ว่า ถึงจะไม่เป็น ตามพิมพ์ที่ นั่นก็เขาเรียกว่าออกจากแนวแบบพิมพ์ลึกนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงก็จะ มีความพลิ้วของพิมพ์อยู่ ดึงไม่ใกล้ไม่เห็น โฟกัส มือถือไม่ไปตาม ดูได้ระยะประมาณนี้นะครับ จะดึงเข้ามาใกล้ก็ไม่ได้ ปึ๊บนี่ครับ ดูเนื้อเต็มๆ ขอบข้างเนี่ยเหมือนกับมีรอยใต้ซุ้มใต้ ซุ้ม ลางๆครับ ไม่ชัด เส้นซุ้มเส้นขอบ ชั้นที่สองก็เหมือนกับมีติ่งมีติ่งบางๆถึงจะไม่ติดคมเท่าไหร่ครับจะมีเป็นจงอยแหลมๆ ดูขอบข้างนะครับ เขาบอกวัดเกตต้องดูให้เหมือนเรือ นี่ก็อ่อนๆบางๆหน่อย เนื้อหามวลสารก็เข้า ท่ามือนะครับเนี่ยเป็นพระที่แกนมัน เดี๋ยวมาเริ่มต้นดูจากองค์แรกก่อนครับเพราะว่า เมื่อกี้ไม่ได้ซูมให้ดูนะครับองค์แรกก็เป็น พระวัดระฆังอันนี้พระวัดระฆังนี่ นะครับเป็นพระ วัดระฆังครับนี่ ถ้ามี จะเบสิกจะออกไปทางพระลงกุสองคองครับ จะอยู่ในบางของผมก็ได้ครับ เพราะมีครับกุ เนื้อหามวลสารนี่ เหมือน พระเซียนเลยครับนี่ ขอบข้างนะครับ ข้างบน ข้างตรงนี้ จัดยาก นี่ครับองค์ที่สองที่ไล่เมื่อกี้ครับ เนื้อออกนุ่มๆนะ นุ่มๆแล้วก็มีรักเก่า มีรักเก่า มีรักเก่าที่บ้านเกิด นี่ก็เป็นพระพิมพ์ส้นได้ นี่ครับพระเนื้อก็ โดยรวมก็เป็นพระเก่านะครับนี่ มวลสารแน่นเรียบร้อย พิมพ์ ขอบข้าง มวลสาร แน่นๆนะครับ แล้วก็สมเด็จ วัดเกตองค์สุดท้ายองค์ที่สี่ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้4องค์ในคลิปนี้นะครับก็ถ้าสนใจก็ แอดไลน์มาสอบถามราคาเพิ่มได้นะครับ ก็มีแบ่งปัน FC ด้วยกัน4องค์ครับ เนื้อหาเข้มข้น ตามสไตล์คนชอบสมเด็จนะครับ ดูให้ชอบดูให้ ถูกใจค่อยทักมาสอบถามราคาแล้วก็ขอรูปเพิ่มได้ครับ อยากได้องค์ไหนไปศึกษาทักเข้ามานะครับดูให้ชอบ รับผิดชอบตัวเองได้ก็ค่อยทักมาสอบถามราคาครับคลิปนี้ก็ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ